อ่ะมาแล้ว รอคนอยู่รอคนอยู่
ของพี่ยังไม่เด้งเลย
เนี่ยมาละ
มาแล้วมาแล้ว ฮะ ยังยังยัง <laughs> มันอยู่ในที่มืดตอนนี้เราอยู่ในโรงหนังไงตอนนี้เรามาเบื้องหลัง ก่อนเปิดตัวหนังฉลาดเกมโกงเกมโกงนะ ที่พารากอนเนาะ ดารากำลังแต่งหน้าทำผมที่เดินมานี่ไม่ใช่ดารานะเขาเพิ่งออกจากโรงหนังแต่เราไปดูดารากันก่อน มีพีคก็มานะเดี๋ยวแก๊งดาริตูซี่ก็มา ตอนนี้เราไปดูก่อนเลยว่า ดาราที่แต่งตัวอยู่มีใครบ้าง อ๋อทางนู้นด้วย
อืม
ใครอ่ะเจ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 
สวัสดีครับ
อันนี้ส่งมา
อ๋อกำลังเซตอยู่ครับรอมันแข็งตัว
<laughs> อันนี้มาดูเรื่อง
อ่ามาดูเรื่องฉลาดเกมโกงครับผม
อืมน่าดูไหมที่เราดูตัวอย่าง
น่าดูมากครับเพราะว่าเราก็รู้เรื่องคร่าวๆแล้วก่อนที่มันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างเลยอะพอแบบเราเห็นภาพที่มันชัดเจนปุ๊บอะเราก็ยิ่งแบบสนใจเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเราเคยใช้เทคนิคอะไรบ้าง
ในการโกงข้อสอบอะเหรอครับ
ตอนเรียน
แต่การโกงข้อสอบมันก็จะมีแบบเคาะโต๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช้คอโตแล้วเหรอยุคนั้นอะ
ใช่แล้วก็แบบมีแบบมองกันอะไรมองกันก็เป็นปกติใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้เราจบมัธยมแล้วถูกไหม
ใช่ ครับผม
เราก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ก็ไม่ได้ใช้เลยครับตั้งแต่นั้น
มหาลัยเราใช้ไหมเทคนิคนี้
มหาลัยมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเขียนนะครับ
เออ
แต่เราก็แบบใช้ฝอยๆเอาอะไรเงี้ยก็พอได้เออไม่ใช่ไม่ใช่ฝนครับแบบเขียนเขียนแบบเป็นอัตเขาเรียกว่าอัตนัย
ฝนฝน อ๋อเป็นแบบ อ๋ออ๋อโอเค อ่าอ่าอ่า
ก็เขียนแบบ
แผลๆเอา
เข้าใจ
ฝอยๆมั่วๆเอาอะไรเงี้ย
แผล
เออแต่เราไม่โดนจับได้ตอนนั้น
ตอนมัธยมไม่โดนนะครับไม่โดนเลย
วิชาอะไรตอนนั้นอาจารย์อะไรอยากจะขอโทษกับเขาไหม
อ่าวิชาตอนนั้นน่าจะเป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็สังคมครับผมก็ขอโทษอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็คนที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะครับผมมันไม่ดีครับเพราะว่าถ้าโดนจับได้เนี่ย มันจะยิ่ง
อ่า
ส่งผลไม่ดีต่อเราอ่าอาจจะโดนแบบว่าไล่ออกหรือว่าอะไรได้
แต่ทุกคนต้องเคยทำ
ทุกคนทุกคนก็น่าจะเคยทำใช่แต่ว่าไม่ดีอะครับใช่ครับ
แต่มันไม่ดีหรอกทุกคนเคยทำ อืม
ยังก็ฝากติดตามฉลาดเกมโกงนะครับผมตั้งแต่สามพฤษภาเป็นต้นไปนี่รอบสองทุ่มก็น่าจะเริ่มแล้วนะครับผมเนี่ยก็ฝากกันนะครับ
ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในต้าเหนิงมาด้วย
อีโน่ครับ
อ่า
ๆอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องหาพี่
น้องฟังใช่ไหมลูกอันนี้น้องฟังใช่ไหมหมอใช่ไหม ใช่หนูเคยใช้เทคนิคอะไรบ้าง
เอ่อเทคนิคอะไรคะ
ในเรื่องแบบฉลาดเกมโกงหนูเคยใช้เทคนิคอะไรไหม
ฝีมือล้วนๆ
แล้วฝีมือล้วนๆที่สอบติดหมอฝีมือล้วนๆไม่เคยใช้เทคนิคอะไรเลยเหรอ
ใช่แล้ว โกงเหรอฮะ
ใช่โพยกระดาษยางลบ
ก็ก็เคยเคยแต่ว่าไม่ใช่ตอนสอบหมอนะ <laughs> อ๋ออ๋อเหรอ
เอ๊ะแต่พีอาร์กระซิบข้างหลังให้พูดว่าไม่เคย
<laughs> ก็ก็ก็เคยบ้างเล็กน้อยตอนเรียนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เราเป็นเด็กเรียนเก่งอยู่แล้วเราไม่ทำ
ใช่ค่ะแม่เป็นคนส่งไงส่งให้เพื่อน
อ่ะอ๋อแบบในหนังเลย
<laughs>
แบบในหนังเลยเป็นคนที่ส่งให้เพื่อน
ใช่ก็ ค่ะแต่จริงๆก็จริงๆก็จริงๆก็ไม่เคยค่ะ
อันนี้น้องพูดเล่นเฉยๆอืมน้องพูดเล่นเฉย
ใช่ไหมควรควรตอบว่าไม่เคย ค่ะไม่เคยค่ะ
ๆเดี๋ยวเราไปดูในหนังว่ามีเทคนิคอะไรบ้างใช่ไหม
ได้เลย
อันนี้น้อง ข้าวปั้นปะ อ่ะข้าวปั้นโอเค ข้าวปั้นเคยใช้เทคนิคอะไรบ้างไหมลูก
ให้ให้ให้บอกจริงอ่ะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนโรงเรียนเขาตีกลับเปล่า
อะไรนะ น้อง น้องฝากถามพีอาร์ว่าให้บอกจริงๆเหรอ
น่ารักอ่ะผมเคย
เคยไหมทุกทุกคนต้องเคยแต่เป็นแบบอย่าคนอื่นอย่าทำ
จะ อ่าใช่ผมเคยลอกเพื่อนข้างหน้าเพื่อนมันเพื่อนข้างหน้าไม่ให้ลอกครับผมก็เลย
อ่า
บังเอิญว่าโรงเรียนผมมันมีไฟอ่ะหลอดไฟข้างบนมันเป็นมันเป็นแบบเป็นแบบกระจกพอดีอ่ะผมก็เลยมองขึ้นไปแล้วมันสะท้อนตกโต๊ะเพื่อนพอดีก็เลยแบบว่าทุกข้อแน่น
หืม
โรงเรียนอะไร
เทคนิคลึกล้ำมาก
ๆไม่เอาอย่าอย่าบอกโรงเรียนเขาเลยอายครับ
แต่ว่าถ้าครูได้ดูครูจะรู้แล้วว่าเทคนิคนักเรียนมีอะไรบ้าง
คุณ แล้วผมก็นั่งจ้องเนี่ยทั้งคาบทั้งไอ้ทั้งชั่วโมงนั่งจ้องมองข้างบน
กี่ข้อที่เราได้จากกระจกนั้น
ก็เกินครึ่งอะครับแน่ๆผ่านอยู่แล้ว
อืม ตอนนี้เรียนเรียนที่ไหนนะ
ไม่เอาดีกว่าไม่บอก
อันนั้นมัธยมใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มัธยมมัธยม ตอนตอนนี้เข้ามสวครับ
อ๋อมสวมัธยมจบไปแล้วไม่เป็นไรเขามาเขามาเอาคะแนนคืนไม่ได้แล้ว
มัธยมจบไปแล้ว
คอเดียใช่ไหมลูก โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูเรียนนานาชาติป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยทำอะไรโกงๆไหมแบบในหนัง
โกงโกงเหรอหนูเพิ่งย้ายมาปีแรกเองนานาชาติเนี่ยก็ยังไม่เคยนะคะยังไม่เคย
ยังไม่เคย จริงหรือเปล่า หืม
<laughs> ข้อสอบยังไม่เคยค่ะแต่ก็
ข้อสอบยังไม่เคยแต่หนูโกงอะไรอะลูก
ใช่ใช่ใช่อืมจริงๆมันมีแบบงานต้องเอ่อ present แบบว่าคุยในโทรศัพท์แบบเอ่อ record เสียงอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องใช้แบบ เอ่อ ครูแบบครูต้องอยู่ด้วยแต่หนูไม่ใช้ครูก็แบบอัดเลยแล้วก็ส่งเลยก็แค่นิดเดียว
อื มโอเค
ค่ะแต่ก็โกง
เท่าที่เราสัมภาษณ์มาเด็กทุกคนบอกว่าเคยหมด ไม่ใช่บอกว่าไม่เคยเลยน้องฝน
สวัสดีค่ะ
แต่ฝนนี่มหาลัยแล้วหน้ายังเด็กอยู่
เรียนจบแล้วค่ะ
อ่ะจบแล้วด้วย นะมัธยมเคยไหมแบบในหนัง
เคยอะคะ
มีโพยเขียนบนยางลบหรือว่าอะไรบ้างเทคนิค
อย่างหนูอะค่ะ เพื่อนชะโงกดูเท่านั้นค่ะ
เพื่อนดูหนูหรือหนูดูเพื่อน
<laughs> เพื่อนดูหนูค่ะ
อ๋อ
เป็นเป็นต้นต้นฉบับ
แล้วหนูก็ให้ดู
หนูก็เนียนๆเหมือนจะไม่ให้ แต่ถ้าเขาเห็นเราก็ทำอะไรไม่ได้
เพื่อนชื่ออะไรประกาศตรงนี้เลยเขาจะได้รู้ว่าจบได้เพราะเรา
เราไม่ทวนแล้วค่ะ แล้วบางทีเพื่อนคะแนนดีกว่าเราอีกทั้งที่มันเออมองเรา
อืม
ทำได้ยังไง
แต่นี้จบมากี่ปี
ปีที่แล้วค่ะรับมาปลายปี
ปีที่แล้ว อืม แล้วก็ตอนนี้กำลังมีซีรีส์ด้วยพี่ดู
ค่ะ ใช่
Water Boy ถูกไหม
มี Waterboy แล้วก็ปีนี้มีอีกสองเรื่องกำลังจะถ่ายค่ะ
แล้วตัวอย่างหนังวันนี้ได้ดูแล้ว
ดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างน่าดูเนาะ
ตื่นเต้นมากค่ะ คือบอกว่าเป็นพี่บาสนี่เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรใหม่ๆ ให้ลุ้นแน่นอน
อืม
รอดูค่ะ
อ่าสวยมากอันนี้ความสุขน้องจริงๆนะน้อง อันนี้น้องพีพี น้องพีพี
ครับสวัสดีครับ
พีได้ไหมลูกเรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้กำลังเข้ามหาลัยครับ
เข้ามหาลัยมัธยมเราเคยทำอะไรแบบในหนังไหม
ทำไงอะโกงข้อสอบอะครับไม่เคยเลย
ใช่ เอาจริงๆ
จริงๆไม่เคยเลยครับ
ใครเป็นเพื่อนพีพีให้เม้นต์มาตอนนี้เลย
<laughs>
ว่าใครเคย โกงร่วมกับพีพีบ้างไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ
แล้วเราดูตัวอย่างหนังแล้ว
ดูแล้วครับ
เทคนิคเจ๋งมากเลยเนาะ
เจ๋งเจ๋งมาก
เราไม่คิดจะจะทำอย่างนั้นตอนนี้เราเรียนมหาลัย
ตอนนี้กำลังเข้าเกษตรนะครับ
อ๋อแล้วนี้เราจะมีผลงานอะไรพวกคุณ
ผลงานครับยังไม่มีครับตอนนี้อยู่ในช่วงฝึกฝน
แต่เราอยู่ในนาดาว
ใช่ครับอยู่ในนาดาวครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูนักแสดงข้างใน
ขอบคุณครับ
อันนี้คนนี้น่าจะจบมาหลายปีแล้ว พีค พีคจบมากี่ปีแล้วเรียน
เอ่อ แป๊บเดียวเองค่ะ
อ่ะ
เออเดี๋ยวค่ะ
เทคนิคแบบในหนังเราเคยทำบ้างไหมลอกข้อสอบส่งโพยเขียนบนยางลบ
เคยค่ะเคยแบบเขียน
เคยอะไร
เขียนโพยค่ะ
ให้เพื่อน หรือเรารับมาจากเพื่อน
เพื่อนให้เรา
วิชาอะไรตอนนั้น
<laughs> เลขค่ะ
เลข
ไม่ค่อยเก่งเรื่องตัวเลขนะคะ
มัธยม
ใช่
โรงเรียนอะไรบอกเขาได้ไหม
เราโหดมากคือตอนที่พีคได้โพยมาค่ะแล้วอาจารย์เห็น สิ่งที่แย่มากของเราคือเราโยนออกนอกหน้าต่างก็คือไม่มีหลักฐาน
นี่คือนักแสดงนำของเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาเอา ชีวิตพีคมาทำ
เคยทำครั้งเดียวค่ะแล้วก็ไม่เคยทำอีกเลย
อืม
อืม
เคยทำครั้งเดียวแต่เราถูกจับไม่ได้
แต่ก็เคยมีแบบเคาะเคาะ เคาะข้างนี้คือสามก็คือเคาะสามทีก็คือคอควาย
ฮะเอาจริงๆแบบในหนังอะนะที่เขาเคาะนิ้วอะ
แต่ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรกันนะคะว่าว่าว่าไปถึงขั้นไหนอ่ะ
อืมเทคนิคเราเรียนรู้มาจากไหนตอนนั้น
ก็ ก็จำจำเอาอะค่ะ
อ๋อ แต่จบมาแล้วเรียบร้อยไม่มีไม่สามารถทวงเกรดจากพีคได้แล้ว
<laughs> เรียบร้อยค่ะ เอาจริงๆก็คือไม่ ทำแล้วก็ไม่ไม่รอดสักครั้งค่ะ
อืม
ใช่ไม่ไม่รอดก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอยู่ดีอะค่ะอืม
แต่เราจบเกรดโอเคเนาะจบมา
ดีค่ะสวยงามค่ะ
อ่ะวันนี้มาดูหนังกับเขาด้วยคือเดี๋ยวเราเดินพรมแดงด้วยถูกไหมชุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
พูดถึงนี่หน่อยโซ่เสน่หาใช่ไหมคุณปุ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะปุ๋มค่ะ
เออเห็นโพสต์รูปอยู่ไฟถึงตอนซีนอยู่ไฟยัง
ใช่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานค่ะ
อืมให้ฝากละครได้อันนั้น
โอ้ดีมากขอบคุณนะคะก็เรตติ้งดีก็มีกำลังใจมากเลยค่ะก็ฝากด้วยนะคะส้มเสน่หาค่ะ
อ่าก็มีคนบอกว่าชอบพีคพีคน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เรามาดูนี่อันนี้อันนี้เขาเพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์เหมือนกันเนาะสวัสดีสวัสดีครับ น้องเพชร
สวัสดีครับ
เพชรจบแล้วเรียบร้อยเรียน
ครับเรียนจบแล้วครับผม
เราเคยทำแบบในหนังไหมด้วยตัวอย่างนึง่
เอ อเคยแบบมีลอกข้อสอบบ้างครับเพราะว่าเป็นคนเดียวที่แบบเรียนหนังสือไม่เก่งครับก็เลยต้องอาศัยตัวช่วยบ้างในบางทีถ้ามีจังหวะที่ทำได้นะ
เทคนิคพิเศษที่เราเคยใช้
เทคนิคพิเศษเหรอ เพชรน่าจะเคยแบบ เอาแต่อันนี้เหมือนไม่ได้ลอกแต่ว่าเราจดโพย
อืม
แล้วก็ใส่ไว้ในรองเท้าแล้วพอเวลาเราจะดูเราก็ถอดรองเท้าแล้วก้มไปดูโพยว่าแบบเออที่แบบเราจดโน้ตเอาไว้ว่าแบบมีอะไรบ้างแล้วเราก็เอามาเขียนตอบได้อะไรเงี้ยฮะ
ก็ advance เหมือนกันนะนั่นนะ
ใช่ประมาณนั้นครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเนียนมากเลยอะแบบการถอด
แต่โพยในรองเท้าแสดงว่าต้องต้องเยอะมากเหมือนกันนะ
ก็ก็สองข้างอะครับ
ในข้อสอบ
<laughs> ข้างหนึ่งก็
อันนี้โรงเรียนอะไรช่วยบอกชื่อโรงเรียน
<laughs> ขอไม่พูดแล้วกันครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตอนมหาลัยแล้วมั้งครับจดโพยเนี่ย
มหาลัยด้วยเดี๋ยวเราจะแท็กมหาลัยให้ทุกคนสามารถ
<laughs>
search ได้ว่าเพชรเรียนที่มหาลัยอะไร
อย่าเลยนะครับผมโดนด่าเลยนะฮะ
อ่ะน้องแบงค์บ้างดีกว่า น้องแบงค์มันน่าจะอยู่ในรายเรียน
ครับผม
น้องแบงค์เคยไหมโกงอะไรแบบในหนัง
มีบ้างครับ
วิธีอะไรช่วยบอกคนทางบ้านนิดนึง ที่เด็ดที่สุดของเรา
จริงๆก็เป็นแบบ ถ้าเด็ดสุดก็น่าจะ เหมือนแบบ ใบ้อะ
ใช้นิ้ว
เราใช่เราจะมองคนที่แบบว่าเพื่อนที่เราเตรียมเตรียมไว้ตอนแรกคนที่เก่งๆให้แบบว่า
อ่า
เออเนี่ยถ้าเกิดว่าจะส่งสัญญาณมาก็ส่งมาเลยนะเพราะเราจะมองเขาตลอด
อืมเพื่อนชื่ออะไรเพื่อเป็นเกียรติคุณให้กับเพื่อนนิดนึงที่เพื่อนอุตส่าห์ส่งซิกให้เรา
จริงๆมีหลายคนมากค่ะ
ส่งซิกกันทั้งห้อง
<laughs> ใช่ครับเราก็ต้องแบบแบ่งปันกันเพราะว่าเรารักกันไงฮะ
อ๋อ
เราจะต้องแบบผ่านไปด้วยกัน
ต้องจบไปด้วยกัน
ใช่
ถ้าเกรดตกก็ตกยกห้อง
ใช่ครับผม
อันนี้โรงเรียนอะไรลูก
อ่า <laughs> เอางั้นเลยอะฮะ
ใช่ พวกนี้ที่เป็นวิทยาศาสตร์คือเด็กทุกคนต้องต้องเคยทำคิดว่าอืมแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเออ
ใช่ใช่ครับ แต่ก็พอรู้ว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำใช่ครับก็
เราไม่ทำตอนเราจบแล้ว
ใช่ใช่ครับก็ไม่พอเราแบบเริ่ม อ่านหนังสือเองอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ต้องทำแล้วพอเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เราไม่ขี้เกียจไปนั่งแบบมองเพื่อนว่าแบบเขาจะมาส่งซิกมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็อ่านหนังสือเองดีกว่าใช่
อ๋อจบดีเนาะตอนท้าย
จบดีครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราดูมีใครอีกในห้องนี้ในห้องแต่งตัว พ่วงกับอันนี้พี่ออนนี่พ่วงกับพี่บาสเดี๋ยวพี่เอฟแต่งหน้าอยู่อ่ะ น้องนนท์ด้วยน้องนนท์ด้วยดีกว่า น้องเจมส์น้องเจมส์
เนี่ยนี่นี่
อ๋อนี่โอเคเจมส์กับนนท์ก่อนเดี๋ยวเราคุยพ่วงกับแล้วเดี๋ยวเราจะคุยเนื้อเรื่อง นี่เออเข้าคู่เลยลูกเจมส์กับนนท์ อ่ะ ในเรื่องก็ต้องเล่นเป็นโกงทั้งคู่เนาะที่ดูตัวอย่าง
โกงทั้งคู่
โกงทั้งคู่
ครับผม
แล้วเราเคยทำไหมแบบในหนัง
เคยทำรอบเดียวครับ
แบบในหนัง
ใช่
แบบในหนังไม่ไม่ไม่เคย
เคยทำรอบเดียวหมายถึงทำข้อสอบเองรอบเดียวนอกนั้นโกงหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคยเคยผมผมรู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านประสบการณ์การโกงมา
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าจะโกงแบบ advance ขนาดในหนังที่ส่งโค้ดเปียโนนี้อาจจะ
เออไม่ไม่เคยไม่เคยใช่อืม
อาจจะไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ
แต่เราทำตอนมัธยมแล้วตอนนี้เราไม่ทำ
ไม่ทำแล้วครับโอ้โหซูมมาขนาดนี้ขอทิชชู่หน่อยครับผม
โอเคโอเคอยู่
ครับผม
เพราะเดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวหนังดูในตัวอย่างคือมันเทคนิคมันเยอะมาก
ใช่
เราเรียนรู้จากในนั้นหรือว่าเราเอาให้ผู้กำกับเขาด้วยว่าเทคนิคแบบนี้
หมายถึงเทคนิคอะไร
เราสอนผู้กำกับหรือว่าผู้กำกับบอกเราว่ามีเทคนิคแบบนี้ด้วย
ผู้กำกับบอกเราครับผมเราไม่เคยเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเราใสๆ
คือรู้สึกคือรู้สึกว่าพอเป็น
ลอก
พอเป็นในเรื่องจริงอะรู้สึกว่าการลอกข้อสอบแบบจดใส่ยางลบหรือว่าการสลับกระดาษคำตอบกับเพื่อนนี่ก็ถือว่าใหญ่มากแล้ว
อืมจริง
แต่ว่าถ้าในหนังเราจะเห็นว่ามันมีการส่งโค้ดเป็นโนอะไรที่มันล้ำกว่านี้เป็นการที่แบบ
อ่า
ใช้ใช้ความต่างของเวลาเพื่อที่จะแบบให้เห็นข้อสอบก่อนละส่งคำตอบกลับมาอะไรเงี้ยคือมันเป็นเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะแต่ว่าเราแบบเราอาจจะยังไม่ได้ทำสิ่งนั้น
อืม ใช่เราไม่ได้ทำแต่มันเกิดขึ้นจริง
แล้วเราก็จะไม่ทำครับผมเราก็จะไม่ทำ ครับ
แต่หลายคนก็ได้เทคนิคจากหนังเรื่องนี้เนาะเดี๋ยวเราคุยกับผู้กำกับด้วยเอาน้องๆอยู่ด้วยก็ได้
มาอยู่เป็นเพื่อนผมได้ไหมครับ
อ่าอยู่อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อน
มาอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อย
พี่บาสนิดนึง
ครับ
พี่บาสเคยทำเขาดาว
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่
ครับ
แล้วก็หนังเรื่องนี้ดูตัวอย่างแล้วมันเก๋ตรงที่เทคนิคอะ เอามาจากไหนพี่ของตัวเอง
เป็นการ เอ่อประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงจากบรรดาแบบสมัยเรียนเมื่อ
อ่า
ยี่สิบ กว่าปีก่อนอะไรเงี้ยก็เห็นเพื่อนๆทำบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ผมจะมีแบบทีมเขียนบทที่เขาช่วย research
อืม
ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็หลายๆคนเอาเทคนิคมาแชร์กันนะ
แต่ตัวอย่างหนังเนี่ยมันเก๋ตรงที่คนที่เก่งก็ไม่ใช่ว่าไม่โกง
ครับ อืม
ใช่ไหมนักเรียนเรียนเก่งเห็นดูในตัวอย่างก็
ฮะ ใช
เก่ง่ไม่จำไม่ใช่ว่าเขาไม่แท็กติก
ใช่ซึ่งจริงๆถ้าไปดูในโรงเราก็จะรู้ว่าเออตัวละครมันก็จะมีมิติหมายถึงว่ามันจะมีเหตุและผลของการกระทำสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็ นั่นแหละต้องไปดูในโรงรู้ว่าจะเป็นอะไร
แล้วในตัวอย่างมันมีการสอบอันหนึ่งที่ต้องไปสอบที่ต่างประเทศอันนั้นอันนั้นเอามาจากเรื่องจริงป่ะครับ
ฮะ adapt มาจากเรื่องจริงจริงๆ
อ๋อไม่มีไม่ได้มีชื่อการสอบอย่างนั้น
ไม่มีเอ่อ ไม่มีไม่มีคือมันชื่อมันคือ
อืมอืม
เอสติก เนาะซึ่ง เอสติก ก็ผมก็ดัดแปลงมาจากการสอบที่มันมีคล้ายๆกันแล้วก็มีอยู่จริงแต่เราก็ไม่อยากจะไปพาดพิงถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สามารถทำได้จริงไหมแบบนั้น
จริงๆเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันใช้คำว่า based on true event เพราะว่าก้อนไอเดียหลักตอนแรกเนี่ยมันมาจากข่าวที่เกิดขึ้นจริง
อ่า
คือเด็กนักเรียนที่โกงสอบ
อืม อืม
ระดับโลกแบบนี้แหละโดยใช้ความต่างเวลาใช้เรื่อง time zone ซึ่งไม่ใช่เคสเดียวที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นหลายเคสมากมันเกิดขึ้นแบบทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาเองที่บินข้ามเอ่อบินข้ามรัฐไปสอบในรัฐที่เวลาเร็วกว่าหรือแม้กระทั่งแบบบางประเทศในภูมิภาคเอเชีย
อืม อืม
ที่ก็บินไปสอบที่ซิดนีย์หรือว่านิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมก็ใช่ก็คือดึงดึงก้อนเหตุการณ์ตรงนั้นมาแล้วผมก็มาใส่ตัวละครใส่เรื่องราวพัฒนาบทของเราไป
ก็มีจริง อ่า
ครับ
เห็นพี่ยาบอกว่าเป็นหนังที่กระแสมาแรงเพราะว่าวันที่กาล่าอย่างเงี้ยมีคนคือสื่อก็จะติดต่อมาเยอะเรื่องเรื่องตั๋วเขาบอกเขาบอกกระแสดีมาก
ครับ ครับ ครับก็ต้องขอบคุณแบบพี่ๆน้องๆในวงการทุกคนที่แบบว่าให้ความสนใจมากขนาด
อืม
ขอบคุณนะครับอ่ะไหว้สิไหว้สิเจ
อืม คือวันนี้ วันนี้สองทุ่มใช่ไหมที่มีกาล่าแล้วสองทุ่มก็คือซื้อตั๋วดูได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะมีบางโรงที่ซื้อตั๋วดูได้เลย
ได้เลย
จะมีตั้งแต่รอบตอน
ได้เลยใช่
หลังสองทุ่มเป็นต้นไป
แต่พรุ่งนี้ไม่แน่ทั่ว
ปกติ
แต่พรุ่งนี้
ประเทศ
แน่
เวลาปกติเลยครับผมทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ให้ฝากหนังกันหน่อย จะมีกาล่าแล้ว
พี่เจมส์ฝากก่อน
ครับผมก็ฝากหนังฉลาดเกมโกงไว้ด้วยครับคือรู้สึกว่าอย่างแรกเลยที่จะได้รับคือความแปลกใหม่ครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่มีหนังไทยที่กล้าหยิบแบบ
ให้มันเต็มใจฝากหน่อย
เรื่องเรื่องการโกงข้อสอบขึ้นมาพูดแล้วก็ยังยังไม่มีหนังที่มันเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่า caper story นะฮะแล้วก็อย่างที่สองคือผมรู้สึกว่า มันสนุกแน่นอนเพราะว่าทุกเวลาเราทำหนังทุกอย่างเราต้องการให้หนังสนุกอยู่แล้วครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะได้คำถามไปถามกับตัวเองครับผม ไปถามกับตัวเองว่าสุดท้ายแล้วว่าเราเลือกที่จะตอบ choice ไหนแล้วคำตอบนั้นมันให้อะไรกับเราบ้างครับผมก็อย่าลืมไปดูครับผมฉลาดเกมโกงครับผมเข้าโรงแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
มีน้องดาราผู้หญิงด้วยน่ารักน่ารักเดี๋ยวให้ดูผู้หญิงบ้าง
เยอะมากมาย
อุ้มก็ออกแบบถูกไหมสองคนเรียนออกแบบทั้งคู่ด้วยถูกปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้น้องอุ้ม
อุ้มค่ะ
นี่น้องออกแบบ
ออกแบบค่ะ
มีคนถามถึงด้วยเนี่ย แล้วก็ในเรื่อง เห็นว่าหนูต้องเล่นเป็นแบบคือคนเก่งมากแต่เราก็ต้องรับโกง
ใช่ค่ะเป็น genius ใช่
ใช่แล้วเราเคยทำอย่างนั้นไหม
เคยทำไหม
เพราะจริงๆเราก็เรียนศิลปกรรม
แต่ว่าเมื่อก่อนหนูเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ ตอนมัธยมเรียนวิทย์คณิตมาก่อน
เออ
เคยทำไหม
อ่า
เคยทำ ตอนเด็กๆเคยทำ
เด็ก
เด็กทุกคนเคยทำ
เด็กทุกคนที่ถามเคยทำหมดเลย
เพราะว่าเพราะว่าเราเน้นไปที่เกรดว่าเราอยากได้เกรดที่ดี
ตอนนั้นเราทำเพราะอะไรเราอ่านหนังสือไม่ทันเรา หวังกับเพื่อนมากกว่าหรืออะไร
เพราะว่าเหมือนการแข่งขันมันสูงมากเราคิดว่าที่ทำอะอาจจะทำผิดหรืออาจจะทำถูกเราไม่รู้เราคิดว่า
อืม อาจจะดีไม่พอ
บางข้ออะไม่มั่นใจแน่ๆก็จะแบบ ช่วยหน่อย
แต่เรารู้สึกผิดไหมอะทำเสร็จมาแล้วเงี้ยกลัวโดนจับได้ไหมอะไรเงี้ย
รู้สึกผิดมันก็ไม่ภูมิใจไงในคะแนนที่ได้รับว่าแบบ
อืม
เออเราโกงมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างน้องอุ้มเหมือนกัน
อุ้ม
มัธนศิลป์
ใช่ค่ะมัธนศิลป์
ถูกไหม
ตอนอุ้มก็เคยโกงบ้างคืออุ้มไม่ได้เรียนวิทย์คณิตแต่คือแบบตัวเองไม่ใช่คนเก่งคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้ไงแล้วแบบเหมือนกับพอเคยทำมันก็ความรู้สึกหลังจากที่ลอกเสร็จมันก็แค่แบบแค่โล่งอกแต่ไม่ได้ภูมิใจอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่า ต้องบอกก่อนว่าที่พูดเนี่ย มัธยมสมัยมัธยมเลิกทำนาน
มัธยมมัธยม
ใช่
แล้ว
เลิกทำนานแล้ว
เลิกทำนานแล้ว
เอ
จริง
อแล้วเราก็ไม่โอเคกับเหตุการณ์ที่เราทำแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูหนังเรื่องเนี้ยเออบางคนก็จะแบบเอ๊ะยังไงดูแล้วได้เทคนิคเพิ่มหรือว่า
หนูว่ามันเป็นภาพสะท้อนของสังคมของการคิดว่า
ยังไงหรือเปล่า
ของการคิดว่าการโกงเพื่อคะแนนอะไม่ได้โกงเพื่อความรู้
อืม
อืม
อันนี้เป็นภาพสะท้อนของเด็กๆว่าแบบเหมือนเขาอะมองมองการเรียนไปในทางที่ผิดแต่ว่าเราไม่ได้จัดนะว่าคุณมองการเรียนไปทางที่ผิดในแนวที่เราคิดเราแค่เป็น
อืม
choice ขึ้นมาให้คุณฟังว่าเป็นแนวนี้
อืมถ้าเลือกทำแบบนี้จะได้แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อื
มันเหมือนกับการแบบสร้างคำถามให้คนดูด้วยมากกว่า
ม แต่เรื่องนี้อาจารย์ก็ควรดูด้วย
หนูอาจารย์มาเต็มโรงแน่ค่ะ
หนูกลัวกลัวกลัวนะ
อาจารย์จะรู้ว่าเวลาเด็กขยับนิ้วน่าจะมีอะไรหรือเปล่า
อ่าใช่
เออทำไมเด็กเดี๋ยวก้มๆเงยๆมีสไลด์รองเท้ากันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะต้องดูอ่ะให้ฝากหนัง วันนี้สองทุ่มเนาะก็จะดูได้
ใช่ ค่ะก็ฉลาดเกมโกงนะคะเข้าแล้วค่ะวันที่สามวันนี้จะเป็นรอบเอ่อรอบแรก
รอบแรกตอนสองทุ่มเป็นต้นไปค่ะส่วนวันที่สี่ก็จะฉายรอบตามปกติ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ ใช่ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฉลาดเกมโกง Bad Genius ค่ะ
โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปดูเบื้องหลังของหนังเรื่องอะไรอีกเนาะเดี๋ยวเราตามไปดู นี่บ๊ายบายนะบ๊ายบายกล้องหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ